ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะมาเล่านิทานชาดก ทุพพชาดก ก่อนที่จะมาฟัง ขอโยมทุกคนจงทำจิตใจให้สงบ ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกเพื่อให้ภาชนะแห่งใจของท่าน พร้อมที่จะรองรับรสแห่งพระธรรมในวันนี้ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั้น มีคุณธรรมข้อหนึ่งที่สำคัญยิ่งนัก เปรียบเสมือนประตูบานแรกที่จะเปิดไปสู่ความเจริญงอกงามทั้งปวง คุณธรรมข้อนั้นคือ โสวจัสตา ซึ่งแปลว่า ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย บุคคลผู้ว่าง่ายสอนง่ายนั้น เป็นที่รักที่เมตตาของครูบาอาจารย์ เป็นที่รักของหมู่คณะ ย่อมได้รับคำแนะนำสั่งสอนที่ดีงามอยู่เสมอ เปรียบได้กับผืนนาที่อ่อนนุ่ม เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความดีงามตกลงไป ก็ย่อมงอกเงยให้ผลิดอกออกผลได้อย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้าม บุคคลผู้มีอุปนิสัยที่เรียกว่า ทุพบุคคล คือเป็นคนว่ายากสอนยาก ดื้อรั้น ถือดี มีทิฏฐิมานะอันแรงกล้า ย่อมเป็นผู้ที่ปิดกั้นตนเองจากความเจริญทั้งปวง เปรียบได้กับแผ่นศิลาอันแข็งกระด้าง ต่อให้ฝนแห่งความเมตตาจะตกลงมามากมายเพียงใด ก็มิอาจซึมซับเข้าไปได้ฉันนั้นเอง ซึ่งเรื่องราวที่จะนำมาแสดงในวันนี้ จะชี้ให้เห็นถึงโทษภัยของความเป็นคนว่ายากได้อย่างชัดเจนที่สุด มาเริ่มกันเลย ในอดีตการอันไกลโพ้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ผู้มีฌานสมาบัติแก่กล้า เป็นหัวหน้าของหมู่ฤาษีดาบส500 ตน บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าหิมพานต์อันเป็นรมณียสถาน พระโพธิสัตว์ในชาตินั้น เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยเมตตากรุณา และมีญาณอย่างรู้อนาคต สามารถล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ดีร้ายที่จะเกิดขึ้นได้ ในบรรดาศิษย์ทั้ง500นั้น มีฤาษีหนุ่มตนหนึ่งนามว่า ทุพพะ สมชื่อของเขาโดยแท้ เพราะเป็นผู้ว่ายากสอนยาก มีนิสัยดื้อดึง ถือดี อวดเก่ง คิดว่าตนเองนั้นมีความรู้ความสามารถเหนือกว่าใคร แม้แต่คำสอนของพระอาจารย์ ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เขาก็มักจะคอยโต้แย้ง คอยตั้งแง่รังเกียจอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง เป็นช่วงที่ผลมะมากรากไม้ในป่าหิมพานต์เริ่มขาดแคลน หมู่ฤาษีดาบสจึงจำเป็นต้องเดินทางออกจากป่า เพื่อไปยังหมู่บ้านชายแดน เพื่อแสวงหาเกลือและของเปรี้ยวมาฉันประทังชีวิต พระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ ได้ใช้ญาณทิพย์ตรวจดูเส้นทางข้างหน้า ก็ได้เห็นนิมิตอันเป็นภัยร้ายปรากฏขึ้น จึงเรียกประชุมศิษย์ทั้ง500ตน แล้วกล่าวเตือนด้วยความเมตตาว่า ดูก่อน ท่านผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย การเดินทางของเราในครั้งนี้ เมื่อออกจากอาสมไป จะมีทางแยกอยู่สองแพร่ง ทางหนึ่งนั้นปลอดภัย แต่ทว่าอ้อมและไกล ส่วนอีกทางหนึ่งนั้น เป็นทางลัดไกลกว่ากันมาก แต่เต็มไปด้วยภยันตรายนานับประการ ในเส้นทางลัดนั้นมีดงไม้พิษอยู่ดงหนึ่ง ใบของมัน ดอกของมัน แม้แต่เงาของมัน ก็ล้วนเป็นพิษ แต่ที่ร้ายกาจที่สุดคือผลของมัน ผลไม้นั้นมีลักษณะงดงามยิ่งนัก มองดูภายนอกคล้ายกับผลมะม่วงสุกชั้นดี มีสีเหลืองอลาม กลิ่นหอมเย้ายวนใจ แต่แท้จริงแล้วมันคือยาพิษร้ายแรง ผู้ใดที่สำคัญผิดหลงไหลในรูปและกลิ่นของมัน แล้วบริโภคเข้าไป จะต้องถึงแก่ความตายอย่างทุกข์ทรมาน นอกจากนี้ในป่าแห่งนั้น ยังมีเหล่าอมนุษย์ คือพวกยักษ์และภูตผีที่ดุร้าย คอยจับมนุษย์ที่หลงเข้าไปกินเป็นอาหารอีกด้วย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกท่านจงเชื่อเราเถิด เราจะนำท่านไปในเส้นทางที่ปลอดภัย แม้จะลำบากและใช้เวลามากกว่าก็ตาม เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวจบลง ศิษย์ส่วนใหญ่ต่างน้อมรับฟังด้วยความเคารพ แต่ทุพพดาบสกลับลุกขึ้นกล่าวค้านด้วยน้ำเสียงอันแข็งกระด้าง ท่านอาจารย์ ท่านเป็นคนแก่แล้ว ปัญญาย่อมเลอะเลือนเป็นธรรมดา ทางไหนใกล้ ทางไหนไกล ข้าพเจ้าก็ดูออก เหตุใดจะต้องไปทางอ้อมให้เหนื่อยยากเล่า ข้าพเจ้าเนี่ยแหละจะไปทางลัดเอง ท่านทั้งหลาย ใครจะไปกับข้าพเจ้าบ้าง พระโพธิสัตว์ได้ยินดังนั้น ก็ทรงบังเกิดความสลดใจ จึงตรัสห้ามปรามอีกครั้งหนึ่งว่า ทุพพจะเจ้าอย่าคิดเช่นนั้นเลย อย่าได้ทะนงตนในความรู้ความสามารถอันน้อยนิดของตนเองเลย อันตรายเบื้องหน้านั้นมีจริง เราเห็นมาด้วยญาณทัศนะแล้ว ขอเจ้าจงเชื่อเราเถิด แต่ทุพนิตไม่ฟังคำที่พระโพธิสัตว์บอก เขายังคงยืนยันคำเดิม พร้อมทั้งชักชวนดาบทอื่นที่มีปัญญาสาม และมีความคิดคล้อยตามเขาให้แยกตัวออกไปได้จำนวนหนึ่ง ในที่สุดหมู่ฤาษีจึงแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มใหญ่ซึ่งนำโดยพระโพธิสัตว์ก็ได้เดินทางไปในเส้นทางที่ปลอดภัย ส่วนกลุ่มของทุพพดาบสก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางลัดอันเป็นแดนมรณะนั้น ฝ่ายพระโพธิสัตว์และศิษย์ที่เชื่อฟังก็เดินทางไปถึงหมู่บ้านชายแดนโดยสวัสดิภาพ ได้รับปัจจัยสี่จากชาวบ้านแล้วก็เดินทางกลับอาสมอย่างปลอดภัย ส่วนชะตากรรมของทุพพดาบสและพวกเป็นอย่างไรเล่า เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าไปในเส้นทางลัดนั้น ไม่นานก็ได้พบกับดงไม้พิษ ดังที่พระโพธิสัตว์ได้ตรัสไว้เตือนทุกประการ พวกเขาเหนื่อยล้าและหิวกระหาย ครั้นได้เห็นต้นไม้ที่มีผลเหลืองอลาม ราวกับมะม่วงสุกส่งกลิ่นหอมชวนกิน ก็พากันดีใจ ทุพพดาบสผู้เป็นหัวหน้า ด้วยความบวชดีและต้องการจะแสดงให้พรรคพวกเห็นว่า ตนเองนั้นถูกต้อง จึงรีบเด็ดผลไม้นั้นลงมาแล้วกล่าวว่า เห็นไหมเล่า ที่ท่านอาจารย์ว่ามีพิษนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพ นี่มันคือผลมะม่วงชั้นเลิศชัดๆ ดูเรากินเป็นตัวอย่างเถิด ว่าแล้วเขาก็กินผลไม้นั้นเข้าไปเป็นคนแรก ด้วยความหยิ่งผยองในใจ จากนั้นบริวารที่โง่เขลาของเขา ก็พากันกินตามเข้าไปด้วยมิได้ไตร่ตรองให้ดีเลยทีเดียว เพียงไม่นาน พิษร้ายก็เริ่มออกฤทธิ์ ความรู้สึกอร็ดอร่อย แปลเปลี่ยนเป็นความปวดแสบปวดร้อนไปทั่วทั้งร่างกาย พวกเขาดิ้นทุรนทุราย อาเจียนเป็นโลหิต ล้มลงขาดใจตายอย่างน่าเวทนาในบริเวณนั้นเอง เมื่อสิ้นใจแล้วเหล่าอมนุษย์ที่ซ่อนตัวอยู่ ก็ปรากฏกายออกมา จัดการกับร่างที่ไร้วิญญาณเหล่านั้น จนเหลือเพียงแต่กองกระดูกกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปทั่ว หลายวันผ่านไป เมื่อพระโพธิสัตว์เห็นว่าทุพพดาบสและพวกยังไม่กลับมา ก็ทราบได้ด้วยญาณว่า พวกเขาคงประสบกับหายนะเสียแล้ว จึงได้พาหมู่ศิษย์กลับไปยังทางแยกนั้นอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเดินเข้าไปในเส้นทางลัดก็ได้พบกับภาพอันน่าสลดใจ กองกระดูกและบริขารของเหล่าดาบสผู้โง่เขลา ตกอยู่เกลื่อนพื้น พระโพธิสัตว์ยืนสงบนิ่งท่ามกลางความเงียบสงัด แล้วจึงกล่าวสอนศิษย์ที่เหลืออยู่เป็นอนุสาสนีว่า ดูก่อน ท่านทั้งหลาย ท่านจงดูผลแห่งความเป็นผู้ว่ายากสอนยาก จงดูผลแห่งความดื้อรั้นและการไม่เชื่อคำของผู้มีปัญญาเถิด บุคคลใดไม่เชื่อถ้อยคำของผู้ปรารถนาดี ย่อมประสบกับความพินาศย่อยยับเหมือนกับทุพพดาบสและบริวารของเขาฉันนั้น ข้อธรรมหรือข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้ ข้อที่ 1 โทษของความดื้อรั้นและทิฏฐิมานะ ความดื้อรั้นเปรียบเสมือนกำแพงที่มองไม่เห็น มันกั้นเราออกจากความจริงและความปรารถนาดีของผู้อื่น ทิฏฐิที่ว่า ฉันรู้ดีที่สุด ฉันเก่งที่สุด คือยาพิษที่ร้ายกาจที่สุด มันทำให้เรามองไม่เห็นอันตรายที่อยู่ตรงหน้า เหมือนกับทุพพดาบสที่เห็นผลไม้พิษเป็นผลมะม่วงชั้นเลิศ ข้อที่ 2 อานิสงส์ของการเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย หรือโสวจัสตา การเป็นคนว่าง่าย ไม่ได้แปลว่าโง่ หรือไม่มีความคิดเป็นของตนเอง แต่หมายถึงมีใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำของผู้มีประสบการณ์และมีปัญญามากกว่าเรา คือพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือกัลยาณมิตร การเชื่อฟังในสิ่งที่ถูกที่ควร คือหนทางสู่ความปลอดภัยและความเจริญรุ่งเรือง ข้อที่ 3 ความสำคัญของการมีกัลยาณมิตร พระโพธิสัตว์ในเรื่องนี้ คือสุดยอดของกัลยาณมิตร คือเพื่อนผู้มีแต่ความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ในชีวิตของเรา เราต้องแสวงหาและคบหากับบัณฑิตและกัลยาณมิตร ผู้ที่จะคอยชี้ทางสว่าง และตักเตือนเราเมื่อเรากำลังจะเดินทางผิด และเมื่อเราพบท่านเหล่านั้นแล้ว จงน้อมรับฟังคำสอนของท่านด้วยความเคารพ ข้อที่ 4 การใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ปัญญาในทางพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงแค่ความฉลาดหรือความรู้ทางโลก แต่หมายถึงการรู้จักแยกแยะว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด สิ่งใดเป็นคุณ สิ่งใดเป็นโทษ และที่สำคัญที่สุดคือ การรู้จักประมาณตน รู้ว่าสิ่งใดที่เรารู้ และสิ่งใดที่เรายังไม่รู้ การยอมรับว่าเราไม่รู้ คือจุดเริ่มต้นของปัญญาที่แท้จริง สุดท้ายนี้ หลวงตาขอให้โยมนำข้อคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อตรวจสอบจิตใจของเราเองว่า เรากำลังเป็นผู้ว่าง่าย หรือกำลังเป็นทุพพจะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่หรือไม่ เรากำลังเปิดใจรับฟังคำเตือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือกำลังปิดหูปิดตาด้วยทิฏฐิของตนเอง เจริญพร